Half Kill Backstab นะครับผมก็สามารถแทงได้ทะลุ ซี พี นะครับ ก็ มันจะแทงทะลุ ซี พี อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย สังหารเฉียบพลัน สังหารเฉียบพลัน Water Wall ที่คิดถึง สวัสดีครับ ผมโซคบ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับอาชีพมีดมนุษย์หรือ Adventurer นั่นเองสำหรับอาชีพสายมีดนะครับผม อย่างที่เรารู้กันว่ามันก็เป็นอาชีพสายนักฆ่านะครับผม เกิดมาเพื่อฆ่าโดยสมบูรณ์ แล้วก็แน่นอนครับ หน้าที่หลักๆในการฆ่าของเราก็คือฆ่าคนฆ่า player เน้นๆ เนื้อเนื้อ skill ทุก skill นี้ support กับการสังหารแบบแบบทุกเม็ด ข้อเสียเพียงข้อเดียวคือเก็บเลเวลยากมาก เพราะว่า skill เกือบทุก skill แทบไม่ support ในการเก็บเลเวลเลย บทบาทในการปาร์ตี้ก็จะมีค่อนข้างพอสมควรครับ แต่ที่ว่าจะเด่นในการปาร์ตี้หน่อยนึงก็จะเป็นมีดมนุษย์เนี่ยแหละ เพราะว่ามีดมนุษย์จะมีความสามารถพิเศษกว่ามีดของเอลกับมีด Dark Elf แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบทบาทค่อนข้างน้อยอยู่ดี <laughs> ในการตี raid แทบไม่มีผลจะมีในการตี raid ช่วงเลเวลหนึ่งถึงสี่สิบนะครับผมยังยังพอยังพอช่วยได้บ้างอยู่ หลังจากสี่สิบขึ้นไปก็จะจางจางจางมากจางแบบจางแบบสุดๆ การเก็บเลเวลก็หลักๆก็ใช้ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาแบบปุงปังปุงปังปุงปังด้วยความที่เป็นมีดอ่ะมันตีไวแต่ด้วยความตีไวของมันอ่ะกระสุนก็เผาเยอะ <laughs> ทิ้งเผากระสุนเยอะก็ตังหายเยอะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบ พี วี พี อยู่แล้ว ชอบฆ่าเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็อยากมีโอกาสสังหารสักนิดนึงอาชีพมีดมอบโอกาสนั้นให้กับคุณได้สำหรับ Lineage ทู นะครับผมในช่วงที่เป็นคลาสสองอยู่เนี่ยหรือ Treasure Hunter ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเก็บเลเวลลำบากเนาะเก็บเลเวลลำบากแล้วก็มัน skill มันยังไปไม่สุดของ skill มีดที่มันสุดจริงๆ มันจะมาตอนหลัง แปดสิบสอง ครับผมมาด้วยเจ้าตัวนี้เลย Dual Bolt ก่อนที่จะมี Dual Bolt นี่ก็คือมีโอกาสแค่ half kill เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ที skill ไปแล้วก็จะเดี๋ยวเข้าใจแน่นอนครับรอบนี้ทำการบ้านมาหลายรอบ ความจริงคลิปนี้หรือคลิปต่อจากนี้ทั้งหมดจะเป็นไมค์ใหม่แต่ความจริงผมเคยอัดไปแล้วรอบนึงละแล้วก็ไมค์ผมพังมาดิน้ำตาไหลพราก ตอนนั้นอาจจะเจ็บคอเลยเฮ้ยช่างมันเถอะ ดังนั้นตอนนี้ผมน่าจะ Review หรือทำการบ้านมาดีพอสมควร <laughs> ครับผมสำหรับมีดนะครับผมแล้วก็มาลงที่รายละเอียด skill กันเลย มีดในช่วงแรกๆนะครับผมช่วงเลเวลหนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยก็เก็บเลเวลด้วย Mortal Bolt ก็คือ skill ที่ได้มาตั้งแต่ตอนเป็นคลาสแรก ๆ เลย ใช้ยากเหมือนกันครับผมก็คือว่าต้องโจมตีให้ติด cri นะ ถึงจะได้ damage ถ้าติดไม่ไม่ติด cri ก็โจมตีว่าวโจมตีฟรี mana ของท่านระเหิดไปแล้ว ช่วงเลเวลยี่สิบถึงสี่สิบ ขึ้นมาก็ค่อนข้างมีบทบาทในการตี raid อยู่ด้วย skill นี้ครับ Bleed ทำให้เลือดไหล skill นี้ก็ใช้ดีอยู่บ้าง แต่ก็นะ พอหลัง สี่สิบ มามันไม่ได้พัฒนาต่อ มันก็ล้มหายตายจากไปพร้อมกับเรา raid หลังๆก็ติด debuff ยากอยู่ ดังนั้นก็มันก็หายไปละ เราก็จบกันตั้งแต่ตรงนั้น หลัง สี่สิบ ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กลายเป็นมีดเต็มตัวแล้ว จุดเด่นของมีดก็คือความสามารถในการหายตัวครับผม หายตัวครับผม หรือ Silent Move Silent Move นะครับผมก็คือจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูก monster โจมตีก่อนทำให้ monster มองไม่เห็นนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราไปหายตัวแล้วไปโจมตีมอนมอนเห็นเรานะ แต่ช่วงแรกอะเราใช้ปุ๊บมันจะเป็น toggle อย่างนี้ครับผม toggle คือเป็น skill ที่จะกดแล้วมันจะใสๆอย่างเงี้ย แต่พอเราสามารถกดยกเลิกได้ด้วยการกด skill นั้นอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่เรากดใช้มันจะกิน mana ไปเรื่อยๆ ซึ่ง mana ก็หมดตัวได้ ถ้าเกิดเราหายตัวนานๆ ดังนั้นความสามารถของมีดก็คือลอบเร้นเข้าไปครับผมลอบเร้นเข้าไปในกลางดงศัตรูอย่างเช่น สมมุติเล่นๆนะว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่กลางดงมอนที่เก็บเลเวลยากๆมากๆ แบบปกติต้องใช้ปาร์ตี้หนาๆฝ่าเข้าไปได้เลยต้องฝ่าเข้าไปหนักๆ อาชีพมีดสามารถฝ่าเข้าไปในนั้นได้ครับ สามารถบุกเข้าไปได้ แม้มันจะมีช่วงเลเวลหลังๆเนาะหลัง แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะมีมอนที่สามารถมองเห็นการหายตัวของเราบ้าง แต่ก็มีจัดว่ามีน้อยอยู่ดี ดังนั้นการใช้ Silent Move บุกเข้าไปฝ่าเดี่ยวเข้าไปแล้วเข้าไปลอบสังหารเนี่ยเห็นการกระทำนี้กันมาอย่างดาดเดือน ในช่วงคลาสสองนะครับผม skill ที่เราโจมตีเรามีอะไรบ้างคลาสสองหลัง สี่สิบ ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เป็น Treasure Hunter เนี่ย เราก็จะมี skill นี้ครับผม Deadly Bolt เข้าโจมตีจุดสำคัญอย่างรุนแรง แล้วก็มีโอกาส Half Kill ได้อ่าเราเริ่มมีของเล่นที่ Half Kill ครับผม Half Kill คืออะไร Half Kill คือการที่เราแทงทีเดียวเนี่ย เลือดของ monster จะหายทีเดียวครึ่งหลอด ถ้าแทงคนครั้งแรก ซี พี จะหายจนหมด ไม่ว่าอาชีพนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าที่ได้ผลดีๆหน่อยก็จะเป็น Knight แบบ Knight กด Ultimate Defense แบบถึกๆเลยอ่ะ โอ้โห แบบว่า โอ้โห โจมตีเข้าแบบสิ้นหวังแล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดติด Half Kill มานี่นี่รอเลย Half Kill Half Kill ชุบอ๋อมันเท่จริงแต่ Half Kill คือ Half Kill ครับผม มันก็จะลด เอช พี ได้ครึ่งหลอด ถ้าเกิดตอนสู้กับคนครั้งแรกคือ ซี พี หมด โดยไม่สนว่าจะ C จะมี ซี พี กี่พันหรือกี่หมื่น ถ้าแทงปุ๊บทีปุ๊บ ถ้าติด Half Kill ซี พี เกลี้ยง แทงธรรมดา สองสาม ทีก็น่าจะ ซี พี หมดเหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่เป็น skill เด็ดดวงเลยก็เป็นอันนี้ครับ Back Step Back Step มันมีเงื่อนไขค่อนข้างยุ่งนิดนึงตรงที่ว่าต้องเข้าไปด้านหลังครับ ตรงตามชื่อต้องอยู่ด้านหลัง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสู้กับมอน มอนไม่ค่อยหันหลังให้เราเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าสู้กับคน ถ้าเราลอบเร้นเข้าไปได้หรือหาจังหวะเหมาะๆเข้าหลังเขาได้ชึบของอันนี้จะแทงทะลุ ซี พี ครับผม อย่างเช่น ถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับผม เราก็จะมี ซี พี ก่อนแล้วค่อยเป็นเลือด แต่ Back Step เนี่ย ถ้าใช้แทงคนเนี่ย มันจะลดเลือดก่อนเลย ซี พี เต็มก็ไม่สน แทงเข้าเลือดก่อนเลยชวบ เอาไว้ใช้สังหารพวกอาชีพที่บางๆ อย่างเช่นอาชีพพวกสายพระกับสายเวท อันนี้จะตกเป็นเป้าหมายหลักของมีด เพราะว่ามีดจะมีโอกาสสังหารค่อนข้างสูง หวังผลได้ เชื่อใจได้ แทงธรรมดาไม่ต้องติดอะไรมากก็มีโอกาสฆ่า อันนี้ก็จะมา test skill back step นะครับผม มา back step นะครับผมก็สามารถแทงได้ทะลุ ซี พี นะครับ ก็มันจะแทงทะลุ ซี พี อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย จะแทงทะลุ ซี พี อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย หลังจากที่เลเวลประมาณ หกสิบ กว่าๆแล้วก็จะมีตัว Critical Bolt Critical Bolt มันจะทำให้เราสามารถโจมตีเข้าจุดสำคัญอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้น ก็คือเพิ่มโอกาสที่เราจะติด Half Kill มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็น Skill แทงด้วย ก็สามารถใช้ Skill หนึ่งเป็น Critical Bolt ตามตามด้วย Deadly Bolt แล้วก็ Back Step ก็หาจังหวะใช้ แต่ว่า Back Step นี้ไม่เป็นด้านหลังตรงๆ เป็นด้านข้างก็สามารถแทงได้ครับ Skill มีดก็ประมาณนั้นเลยครับผมในการ พี วี พี สำหรับ Bleed แล้วก็เลิกใช้ไปแล้ว ส่วน toggle ที่เหลือมีอะไรบ้าง toggle ที่เหลือก็จะมีอันนี้ครับ Vision Stand อันนี้เป็น Skill หลักที่เราจะต้องใช้สำหรับคนเล่นมีด และก็สำหรับสาย fighter เกือบทุกอาชีพอยู่แล้ว Vision Stand จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มอานุภาพในการติด critical มากขึ้น มีโอกาสโจมตีติด cri เยอะขึ้น ต้องกดใช้ตลอด แล้วก็อันนี้ครับผม Accuracy Accuracy ก็จะเพิ่มความแม่นยำครับผมทำให้เราแม่นยำเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้าไม่มีโอกาส ถ้าเกิดไม่ได้เจอกับสายที่ว่า แต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบกับมีดด้วยกันเอง หรือ ไม่ได้โจมตีมอนที่เลเวลสูงกว่าเรามากๆจริงๆ Accuracy ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ Focus Focus Skill Mastery อันนี้ได้มาหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสสามแล้วนะครับผมเป็นเป็น Adventurer แล้ว เจ้า Focus Skill Mastery เนี่ยจะทำให้อัตราของทักษะชั้นเยี่ยมอันเกิดจาก Skill Mastery เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์กิน เอ็ม พี ต่อเนื่อง เป็น toggle ครับผมใช้คู่กับ Vision Stand หลักๆ toggle ก็จะมี สาม อันนี่แหละครับ แต่ว่าจะใช้หลักๆก็จะมี สอง อันนี่แหละ ก็จะเป็นก็จะเป็น Vision Stand กับ Focus Skill Mastery ส่วน Skill เปิดอันอื่นก็จะมีเป็นอันนี้ครับผม Focus Power ทำให้ความเสียหายจากการโจมตี Critical ที่เกิดจาก Focus Power ทำให้ความเสียหายของการโจมตี Critical ที่เกิดจากด้านหน้าของตนเองลดลง ลดลงนะ ด้านหน้า แต่เพิ่มความเสียหายของการโจมตี Critical ที่เกิดจากด้านข้าง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายของด้านหลังอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง นาที อันนี้ก็คล้ายๆกันครับผม Focus Chance ลดโอกาสการโจมตีติด Critical ด้านหน้า สามสิบ เปอร์ แต่ว่าเพิ่มด้านข้าง สามสิบเอ็ด เปอร์กับด้านหลัง หกสิบ เปอร์ หลักๆก็เหมือนกับเป็น Skill ที่ต้องใช้เปิดก่อน พอใช้เจ้านี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็พยายามเข้าไปเปิดโดยการใช้ Critical Bolt นำหลังจากนั้นเราจะมีโอกาสติด Half Kill ค่อนข้างเยอะมาก หวังผลได้ครับ Half Kill นี่ใช้ได้ หวังผลได้จริงๆ ลดทีละครึ่งหลอดจนตายก็ทำกันมาเยอะแล้ว นอกจากนี้การโจมตีธรรมดาของมีดนะครับผมจะทำให้ Skill พิเศษทำงานด้วย นั่นคือ Skill ติดตัวอันนี้ครับผม Dagger Mastery นะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด เมื่อใช้อาวุธจำพวกมีดสั้น ฝีมือการใช้มีดสั้นเพิ่มขึ้นและใช้ทักษะได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น เมื่อใช้มีดสั้น Critical ช่วยเสริมแกร่ง อันนี้คืออันนี้ที่ผมไปตีบวกมาเนาะที่มันเพิ่มมันจะช่วยเสริม Critical แต่ว่าหลักๆ Dagger Mastery เนี่ยจะเป็น Skill ที่แน่นอนครับเพิ่มพลังโจมตีเราเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการใช้มันจะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องโจมตีธรรมดา เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้นมาเป็น Dagger Mastery อย่างนี้ แล้วก็อีกอันนึง Physical Force นี่อันนี้มาตอนคลาสสามละ สำหรับ Physical Force นะครับผมก็จะทำให้อานุภาพของการโจมตีทักษะกายภาพเนี่ยโอกาสติด critical เพิ่มขึ้นอีก แต่ว่ามันต้องโจมตีธรรมดาก่อนนะครับผม เหมือนกับว่าเป็นตัวช่วยเสริมในตอนที่เราตี monster เพราะเวลาตีคนก็โอกาสตีแรกค่อนข้างมีน้อยเนาะนอกจากความสามารถทั้งหมดที่กล่าวมานะครับผมแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วย เราจะได้มาตั้งแต่ตอนเป็น Rogue นะครับผมก็คือ Ultimate Evasion ทำให้พลังหลบหลีกของตัวเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า โอกาสหลบทักษะโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สี่สิบ แล้วก็ความอดทนต่อการสลาย debuff สามสิบ วินาทีสำหรับเจ้าตัวโอกาสหลบหลีกสำหรับเจ้าตัวโอกาสหลบหลีก สำหรับเจ้าตัวโอกาสหลบหลีกทักษะโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือว่าถ้าเกิดว่าเราสู้กับนักรบด้วยกันครับผมแล้วก็ศัตรูใช้ทักษะกายภาพมาอย่างเช่นสู้กับกลาแล้วกลาใช้ skill Double Sonic Slash Triple Sonic Slash มาเนี่ยเรามีโอกาสหลบได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่ อีกอันหนึ่งที่เป็น skill เปิดเลยครับผมก็จะเป็นอันนี้ครับผม Exciting Adventure รู้สึกตื่นเต้นถึงขีดสุดจากการตะลุมบอนทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ของตัวเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ความสามารถหลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบห้า โอกาสโจมตีจุดสำคัญสำเร็จเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถหลบหลีกกายภาพเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการหลบหลีกทักษะกายภาพเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความอดทนต่อการโจมตีแก้ debuff เพิ่มขึ้น เก้าสิบ สามสิบ วิ แต่ว่ามันจะทับกับ Ultimate Evasion นะครับผม ถ้าเกิดใช้ Ultimate Evasion อยู่เนี่ยจะไม่สามารถใช้ Exciting Adventure ได้เท่าที่ฟังมาคร่าวๆก็ทุก skill ก็จะเพิ่มโอกาสในการติด half kill และ instant kill ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ตอนเจอคนที่เลเวลเท่าๆกันเนี่ยส่วนใหญ่ติดยากจริง ผมยอมรับแบบว่าวัดดวงจริงอะโอกาสแต่ว่าติด half kill จนตายอะเยอะกว่าเยอะเลย ของสำหรับตัว Exciting Adventure นี่เราจะมาตอนเลเวลเจ็ดสิบเก้า หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นคลาสสามเรียบร้อยแล้วสำหรับพอเลเวลแปดสิบ เราจะมีดวงตารอบพิฆาตครับผม ดวงตารอบพิฆาตเนี่ยจะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการโจมตีเข้าจุดสำคัญเพิ่มขึ้น กินตรายุทธหนึ่งดวง กลางโคโน่ <laughs> แต่ต้องให้ศัตรูเข้ามาในวงล้อนี้ด้วยนะครับ เราถึงจะมีโอกาสในการสังหารเฉียบพลันเพิ่ม ทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะเป็น Review การใช้ skill คร่าวๆของมีดครับผม นอกจากนั้นนะครับผมสิ่งสำคัญที่ Adventurer หรือว่ามีดมนุษย์มีนั้น จะมีมากกว่ามีดเผ่าอื่นๆนั่นก็คือ Stealth ครับ Stealth จะเป็น skill หายตัวเหมือนกับ Silent Move เลย แต่ว่า Silent Move เนี่ยมีข้อเสียเยอะนะครับ Silent Move เนี่ยจะทำให้ monster เนี่ยไม่โจมตีเราก่อนก็จริงแต่ว่ากิน เอ็ม พี ต่อเนื่องแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่เราถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ปัญหาในการเคลื่อนที่ช้าขณะเอาหายตัวจะหมดไปเมื่อเรามี Stealth Stealth นะครับผมทำให้เราไม่โดน monster โจมตีเหมือนกันแล้วก็เป็น buff ด้วย มันจะไม่เหมือนกับของ Silent Move ที่กิน เอ็ม พี ต่อเนื่อง อันนี้ใช้ครั้งเดียวจะอยู่ประมาณ สี่ นาที แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะลดพลังหลบหลีกของเรา สี่ พลังป้องกันลด สิบห้า แล้วก็ความต้านทานเวทลดลง สิบห้า ความแม่นยำลด สิบสอง และพลังโจมตีลดลง สี่สิบห้า เรียกง่ายๆว่ามันโดนเราก็จะโดนเราก็จะโดน nerf ไปค่อนข้างหนักอยู่แลกกับการที่เราจะสามารถเดินเร็ว อันนี้ Stealth นะครับผม เดี๋ยวผมลด Stealth ออก สำหรับการลด buff นะครับผมแล้วให้เรากดที่ buff ตรงนี้ครับผมรูป buff แล้วก็กด Ultimate กด Ultimate นะครับผมแล้วก็กด buff โป๊ะ ลบ buff เผื่อใครไม่รู้เนาะค่าความเร็วครับผมอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า พอใช้ Silent Move ปุ๊บ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดินเต่า แต่ถ้าเกิดใช้ Stealth หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่าเดิน แล้วอย่างที่เคยบอกครับว่าเผ่ามนุษย์ค่อนข้างโกงอยู่ เผ่ามนุษย์มี dash ด้วยทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ของตัวเองเพิ่มขึ้น หกสิบหก เป็นเวลา สิบห้า วิ เพิ่มความเร็วกลายเป็น สองร้อยสี่สิบห้า เดินไวจริงเรื่องปิ้งย่าง แต่ dash ก็ใช้ได้เรื่อยๆครับผม หลักๆ dash ก็เป็น skill ไว้ใช้ตามฆ่ามากกว่า นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับผม มีดยังมีความสามารถอีกการหนึ่งที่ว่ามันเคยเด่นในสมัยก่อนนะ ก็คือความสามารถในการไขกุญแจครับผม ไขกุญแจจะได้มาตั้งแต่ตอนที่เป็น Treasure Hunter เลย ไขกุญแจสามารถทำอะไรได้บ้าง หลักๆก็คือสามารถเปิดประตูสำคัญสำคัญได้ครับ ประตูสำคัญสำคัญที่อันนี้นะครับผม อันนี้เราอยู่ที่วิหารนอกรีดเนาะ วิหารนอกรีดจะเป็น dungeon อยู่ใต้เมืองลูนครับผม อยู่ใต้เมืองลูนเลย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการเข้าอยู่ ถ้าเกิดใครอยากเข้าแบบว่าไม่ใช่มีดนะ ก็จะต้องไปทำ quest ข้างนอกมา เราจะได้เป็นสัญลักษณ์แล้วมาคุยกับเจ้าตัวประตูนี้ได้ เจ้าตัวนี้ถึงจะเปิดประตูให้ อันนี้มันคุยกับผมไม่ได้เนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ quest อะไรมา ผมเท้าความให้ฟังก่อนเนาะว่าสมัยก่อนอ่ะมีดจะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถเปิดหีบสมบัติต่างๆได้ เวลาที่เราไปเล่นใน map มันจะมีพวกหีบสมบัติไฟลุกขึ้นมา แล้วเรามีโอกาสเปิดได้ใบบวกอะไรพวกนี้ ปกติพวกกุญแจนอกจากที่เราจะซื้อจากร้านก็ได้ แต่ก็แพงหน่อยนึง แล้วก็ drop drop จาก monster แถวนั้นแหละ แล้วก็มีมีดเนี่ย มีดสามารถใช้ skill ที่ชื่อว่า unlock สามารถเปิดกุญแจได้เลย มีดจะมี skill ที่ชื่อว่า unlock สามารถใช้ไขกุญแจได้เลย ซึ่งสมัยก่อนมันก็ยังใช้มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ ในตอนที่ว่าเกาะซาเคนเพิ่งมาเนาะ เกาะซาเคนเพิ่งมาก็สามารถใช้ไขกุญแจประตูซาเคนหลายๆประตูได้ ส่วนน้ำอีวา ส่วนน้ำอีวาจะมีห้องบอสเยอะมาก ส่วนน้ำอีวาเป็นอะไรที่ต้อง ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นก็ รอหงำเหงือก จะต้องรอประตูน้ำเปิดแล้วพอเปิดเข้าไปชั้นในสุดแล้วก็จะ เจอบอสได้ไม่ครบ เพราะประตูมันมีมันมีห้องลับเยอะ เดี๋ยวแอบแอบแอบพาไปอีกที ส่วนของอีวาต้องดำน้ำไปนะครับ ปกติก็ต้องรออยู่ด้านรอบนอกครับผม แล้วก็รอนานไง มันมาแล้ว Water Wall ที่คิดถึง ไม่รอ <laughs> ตัวนี้ตัวไหนหนอ ผมอาจจะไม่ได้ไปลำดับตามลำดับตัวนะครับผมก็ตามกำแพงที่เจอเลยแล้วกันเนาะ กำแพงจะมีอยู่สี่กำแพงครับผม แต่ว่าบอส raid boss จะมีแค่สามตัว ตอนนี้ที่เหลือๆที่เป็นเลเวลสูงๆก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ที่แล้วล่ะครับ ก็จะเหลือเป็นวิหารนอกรีดหลักๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมใช้ steal ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเกร็ดความรู้เก่าๆให้ฟังนิดนึงนะครับผมสำหรับเมืองลูนนะครับผมจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างไม่ได้บูชา <laughs> ไอฮาซาร์เท่าไหร่หรอกจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างบูชาออกออกจากแนวบูชาปีศาจซะด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าเขาใช้ไอฮาซาร์มาบังหน้าเฉยๆถ้าเกิดใครที่เคยทำ quest เก่าๆที่อยู่ด้านบนโบสถ์ก็จะพอรู้บ้างแหละอันนี้ผมกลับมาห้องเดิมนะครับผม อันนั้นก็เป็นห้องเป็นห้องเก็บเลเวลที่แยกเป็นห้องๆไปเฉยๆ ของมีดนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่ามีดมนุษย์จะค่อนข้างโกงอยู่ นอกจากจะมีความสามารถในการลอบเร้นธรรมดาแบบมีดปกติแล้วเนี่ยเขายังมีความสามารถในการล่อลวง monster ให้ให้ไปหาปาร์ตี้ได้ด้วยอย่างปกติอันนี้ สมมตินะครับผมว่าสมมติว่ามอนพวกนี้มันอยู่ใกล้กันมากแล้วเราต้องการ monster แค่ตัวเดียว เราจะใช้เราจะใช้ skill รัวครับผม skill รัวเนี่ยก็คือจะใช้ล่อศัตรูมาอย่างฉลาด ต่อให้ monster อยู่เป็นกลุ่มถ้าเกิดไม่ใช่ monster ปาร์ตี้นะครับมันก็จะมาแค่ตัวเดียว หลังจากนี้แล้วก็แล้วแต่เราละเราก็ลากมาหาเพื่อนเราได้ ถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวเราก็ใช้เป็น fake dead ได้ครับผมแกล้งตาย skill นี้ใช้เนียนก่อนในสงครามได้ด้วยนะแต่ต้องเนียนจริงๆนะถ้าเกิดใช้ไม่เนียนเนี่ยเรานอนๆอย่างเงี้ยสามารถโดนซ้ำศพจนตายได้ด้วย <laughs> นอกจากที่จะใช้รัวได้นะครับผมยังใช้ trick ได้ด้วย trick เนี่ยทำให้สามารถขจัดความอยากโจมตีที่เกิดขึ้นกับเราได้ อารมณ์จะคล้ายๆพีทแต่ว่าจะติดยากหน่อยนึง ของสวิตทำให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีได้หลักๆอันนี้จะเอาไว้ใช้ตอนที่เราเจอกับ raid boss ครับผมก็ถ้าเรามี knight อยู่นะแล้วแล้วมอนตีเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้จุดเนี้ยสวิตให้ไปโจมตีแทงของเราได้ Veil สร้างภาพหลอนนะครับผมสำหรับ Veil นะครับผมสามารถสร้างภาพหลอนรบกวนสายตาศัตรูได้ โดยจะทำให้ monster เนี่ย ไม่โจมตีเราจะอารมณ์คล้ายๆกับ trick แหละแต่ว่า Veil มันจะแรงกว่าหน่อยตรงที่ว่าบางโอกาสนะ เราสามารถโจมตีสวนมันได้ด้วยโดยที่มันก็ไม่โจมตีเรา ลวงตาครับผมทำให้เป้าหมายของศัตรูที่โจมตีเราอยู่เนี่ยถูกยกเลิกเป็นเวลาหนึ่งนาทีอันนี้ใช้ในสงครามครับผมก็ประมาณว่าเราบุกเข้าไปกลางดง หลังจากที่เราเปิดโหมดแล้วสังหารเรียบร้อยแล้วใช้ skill เนี้ยนอกจากนั้นนะครับผมเรายังมี skill นี้ครับผม Hide ซ่อนตัวทำให้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถมองเห็นตัวได้อันนี้ต้องให้ดูจากของจอของคนอื่นเนาะเพราะการหายตัวของมีดคือหายไปเลยหายแบบไม่เห็นชื่อหายแบบไม่เห็นอะไรเลยโผล่มาทีนี้คือจ้วงยับได้เลยแต่แน่นอนครับผมถ้าเกิดช่วงที่ใช้ Hide อยู่แล้วใช้ skill ปุ๊บเนี่ย skill Hide ก็จะถูกยกเลิกทันทีเช่นกันอีกอันนึงที่เป็นตัวเด็ดเลยก็คือเป็น Shadow Snap เข้าไปด้านหลังศัตรูอันนี้เป็น skill warp ครับผม ก็อันนี้จะ warp ไปด้านหลังแล้วก็ใช้ backstab ได้เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่กลานะครับผมตอนที่ เอช พี เต็มเต็มหลอดอย่างนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับขั้นแรกเราก็ใช้อันนี้ก่อนเลย Focus Power High หายตัวแล้วอยู่ด้านหลังปึ้งอันนี้ครับไม่เห็นนะครับผมกาไม่เห็นละอันนี้นะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับผมแต่กาไม่เห็นละ เราก็ใส่คอมโบยาวๆนะครับผมผมใส่ดวนโบเลย ไวอยู่นะ อันนี้เป็น Ultimate Defense นะครับผมแต่ว่าเราสามารถใช้ท่าแทงทะลุเลือดนะครับผมแทงหลังโชว์ อือหือแทบไม่เข้านะครับ ทำไม ซี พี หายหวบนั่นก็เพราะว่าเราติด Half Q แน่นอนครับผมนั่นไง ไม่งั้นตี Ultimate ไม่เข้าแน่นอนครับผม มันเป็น skill ของคนที่มีศรัทธา คนที่มีศรัทธาแรงกล้าเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ โอ้โหโจมตีถ้าไม่เข้า เนื่องจากว่าการติด Instant Kill มันติดยากมากครับผมดังนั้นผมต้องใช้ตัวช่วยเท่าที่ผมจะทำได้ทั้งหมดแล้วกัน เริ่มด้วยการกางโล่ก่อนเอ้ยเริ่มด้วยการกางโคโน่ก่อนเพิ่มโอกาสสังหารเฉียบพลัน Precision Stand Focus Mastery Critical Blow และตามด้วย Exciting Adventurer และตบท้ายด้วย Drone Bow มันก็ยังไม่ติด แต่นาทีนี้คือบอกแล้วว่าตอนนี้ฟูลครับผม สังหารเฉียบพลัน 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 อย่างที่บอกครับผม Instant Kill มันติดยากมากครับผมแต่ถ้าเกิดติดทีก็หล่อเลยอย่างนี้แหละครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ